In the end zone. I call the shots. I'm the one that scarred you. But stripes do harm. Use your brain. Build that body, that name. Prove that theory. Know you're the same. Work till glory end.
สวัสดีทุกคนกันด้วยครับผมนะ
That theory.
วันนี้มา
Know your same.
ทดสอบสตรีมนะครับทุกคน
Work till
ทด
end
สอบสตรีมหนึ่งนะครับผมนะ
the game. Green eyed shout.
เดี๋ยวเราคุณทุกคน
Green eyed shout, nail the bulls, retrieve the shout. Green eyed shout,
สวัสดีครับสวัสดีครับ
green eyed shout, nail the bulls, retrieve the shout.
ทดสอบสตรีมกันนะครับทุกคน
Green eyed shout, green eyed shout, nail the bulls, retrieve the shout.
ทดสอบสตรีมครับวันนี้
Shout,
อย่าสตรีม
green eyed shout, nail the bulls.
นิดนึงนะครับผมนะ อันนี้ก็อยู่กับ เอ่อชื่อเกมอะไรไม่รู้ฮะ
Green eyed shout,
คนดูผมอาจจะหายหมดแล้วนะ
green eyed shout, nail the bulls, retrieve the child.
อื ม ก็ไม่ได้ลงคลิปเป็นเดือน เลยนะครับผมนะทุกคน
Green eyed shout, nail the bulls.
ก็ขอโทษกันด้วยครับผมนะไม่ได้ลงคลิปเป็นเดือนเลย
Green eyed shout, nail the bulls, retrieve the child.
เดี๋ยวผมก็จะกลับมาลงคลิปเหมือนเดิมแล้วนะครับผมนะ
Green eyed shout, nail the bulls.
อันนี้ก็แบบทดสอบสตรีมนิดหน่อยครับผม อยากให้เล่นเกมอะไรก็ ค่อยๆกันได้ฮะ เล่นเกมนี้สักหน่อยครับผมนะ ไม่มีคนดูก็ไม่ว่ากันครับ ผมแค่ทดสอบเฉยๆครับผมนะ ว่า เกมมัน เอ้ยไม่ใช่มันไม่ใช่ว่าเกมครับ อยากรู้แค่ว่ามันจะสตรีมได้ไหมเอ่ยประมาณนั้นนะครับผมนะ โอเคครับผมเดี๋ยวจัดมาก่อน อืม มีตัวไม่ฟีดว่ะ อ่านี่หายแล้ว อ่ะอันนี้เข้า โอเค เหมือนเกมอัปเดตปะเนี่ยเกมนี้นะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับผมนะ อืม อ่ะประมาณนี้แหละ กดเล่นเกมไปเลย ไปครับผม นาทีครับผม เล่นสักประมาณสิบนาทีละกันนะครับผมนะ แค่อยากทดสอบสตรีมเฉยๆนะครับผมนะทุกคน อืม เดี๋ยวเล่นถึงประมาณตีหนึ่งครึ่งแล้วกัน เอ้า โฆษณาขึ้นนะครับผม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่เราติดเหลืองอีกแหม อะไรครับเนี่ย เอา ไปหน้าเกมแล้ว ซึ่งเกมนี้มันก็แบบ คือมันไม่ใช่นะฮะ
ขันกำลังจะเริ่มแล้ว หวังว่าจะการแข่งขันที่เข้มข้นในวันนี้